อันนี้ก็เป็นดอก påske เป็นดอกไม้เมืองหนาวนะคะ ดอกไม้เมืองหนาว เป็นดอกไม้เกิดขึ้นตามฤดูกาลนะคะ ก็จะเกิดขึ้นช่วงเดือนมีนานะคะ มีนาเมษาปลายมีนาต้นเมษานะคะ เขาจะออกดอกมาสีเหลือง ทุกๆปีเลยค่ะ หลังจากที่เขาออกดอกแล้วออกสุดแล้วคือไม่มีดอกออกมาแล้ว เราก็สามารถนำหัวของเขา หัวของเขาก็จะคล้ายๆ หัวหอมบ้านเราเลยนะคะ ไปฝังลงดินเลยค่ะ ปีหน้าเขาก็จะเกิดขึ้นมาใหม่นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นสีเหลือง เหลืองเข้ม แล้วกลีบก็จะเป็นสีเหลืองอ่อนนะคะ påske ก็จะมีหลากหลายสายพันธุ์นะคะ มีทั้งเหลืองครีม เหลืองส้ม ขาวส้ม แล้วก็เหลืองเหลืองนะคะ เหลืองก็จะมีอีกหลายรูปลักษณ์นะคะ มีทั้งดอกใหญ่ดอกเล็ก ต้นใหญ่ต้นเล็ก มีหลากหลายสายพันธุ์ค่ะ แต่รวมๆแล้วจะออกโทนสีเหลืองสวยงามแบบนี้เลยนะคะ ตรงนี้พันธุ์นี้จะเป็นใบยาวเรียวนะคะ เนาะ ออกมาแบบนี้เลยค่ะ